คุณเชื่อไหม ว่าประเทศไทยมีความลับที่เกินกว่าที่โลกตะวันตกจะเข้าใจ นักข่าวชื่อดังจากยุโรป ลงพื้นที่ประเทศไทยเพื่อรายงานข่าวสด แต่สิ่งที่เขาเจอ กลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เงาลึกลับ เสียงกระซิบ และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกภาพทุกเสียง ถูกบันทึกไว้ในกล้องของเขา และความจริงที่เผยออกมานั้น อาจทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ อย่าพลาด กดดูคลิปนี้จนจบ เพื่อค้นพบความลึกลับที่ประเทศไทยซ่อนไว้ และรู้ว่าบางสิ่งไม่เคยปล่อยให้ใครกลับมาเหมือนเดิม ประเทศไทยสร้างความตกตะลึงในยุโรป นักข่าวชื่อดังรายงานข่าวสดจากประเทศไทย สายลมยามเย็นพัดผ่านท้องถนนกรุงเทพ แสงไฟนีออนสะท้อนบนผิวน้ำของคลองเล็กๆ เสียงมอเตอร์ไซค์และรถแท็กซี่ก้องดังระงม นักข่าวชื่อดังจากยุโรปก้าวลงจากรถตู้ กล้องถ่ายทอดสดเริ่มจับภาพทุกความเคลื่อนไหว เขายืนอยู่กลางตลาดเก่า กลิ่นเครื่องเทศและอาหารทะเลลอยเข้าจมูก เสียงคนคุยกันเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจเต็มไปหมด แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่สิ่งที่เคลื่อนไหวผิดปกติ ในมุมมืดของตลาดมีเงาลึกลับเล็ดลอดผ่านแสงไฟ นักข่าวค่อยๆ เดินเข้าไป หัวใจเต้นแรงราวกับจะกระแทกออก ทุกย่างก้าวบนพื้นหินเก่าดังก้องในความเงียบ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆ แต่กลับไม่มีใครเห็น กล้องจับภาพไปที่ประตูไม้เก่า ประตูนั้นเปิดออกเองอย่างช้าๆ ความเย็นแทรกเข้ามาในร่างกาย เหมือนอากาศรอบๆ ถูกดูดออกไป นักข่าวเริ่มถ่ายภาพขณะมือสั่นเล็กน้อย ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านใน ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เขาหันกล้องไปแต่สิ่งที่เห็นทำให้เขาตะลึง ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นแต่มีเงาที่เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต สายตาของนักข่าวจับจ้องไปที่เงานั้น มันเหมือนกับกำลังจ้องกลับมาที่เขา เสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นเป็นจังหวะที่ไม่ปกติ และในวินาทีนั้นทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง เพียงแค่เขาและเงาที่ไม่ควรมีอยู่ นักข่าวก้าวถอยหลัง แต่พื้นไม้ดังเอียดใต้ฝ่าเท้า กล้องยังจับภาพทุกอย่างไม่ให้พลาด เงานั้นเริ่มขยับใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีแรงดึงบางอย่างจากด้านมืด อากาศรอบตัวเย็นจัด ลมพัดแรงเหมือนพายุกลางห้อง ไฟนีออนกระพริบเป็นจังหวะสั้นๆ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่ชัดเจนกว่าเดิม ออกไป ก่อนที่จะสายเกินไป นักข่าวก้าวถอยหลังช้าๆ หัวใจเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่ความอยากรู้กลับดึงเขาเข้าไปใกล้เงามากขึ้น ทันใดนั้นประตูไม้ปิดลงดังปัง เขาถูกกักขังอยู่ในความมืด และเห็นเพียงเงานั้นลอยอยู่กลางห้อง กล้องจับภาพไม่ทันเต็มตา แต่เสียงฝีเท้าของบางสิ่งดังใกล้ขึ้น นักข่าวเริ่มร้องเรียกแต่เสียงหายไปในความเงียบ สายตาของเขาพบกับสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นจริง ร่างสูงโปร่งที่ไม่มีหน้าเดินตรงมาหาเขาอย่างช้าๆ เหงื่อไหลเต็มหน้าผาก มือสั่นจนจับกล้องแทบไม่อยู่ ทุกความรู้สึกเตือนว่าสิ่งนี้ไม่ใช่มนุษย์ และแล้ว เงานั้นยื่นมือมาหาเขา นักข่าวกรีดร้องเสียงหลง แต่กล้องยังบันทึกภาพทุกอย่าง เพียงเสี้ยววินาทีเงานั้นหายไป ทิ้งเพียงความว่างเปล่าและเสียงหัวใจของเขาที่ดังระงม เขาหอบหายใจแรง และรู้สึกว่าเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงในเพียงไม่กี่นาที นักข่าวรีบวิ่งออกจากตลาด ฝูงคนรอบตัวมองเขาแปลกใจ ไม่มีใครเห็นเงาที่เขาเจอ แต่กล้องของเขาบันทึกทุกความจริงเอาไว้ นักข่าวยืนหอบอยู่ริมถนน เหงื่อไหลจนเสื้อเปียกชื้น ไฟถนนสาดลงบนใบหน้าเขาทำให้เห็นความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัวชัดเจน โทรศัพท์มือถือสั่น มีข้อความแปลกประหลาดปรากฏขึ้น ข้อความเพียงสั้นๆว่า เธอเห็นแล้ว พวกเขากำลังมองเธอ หัวใจเขาเต้นรัว เสียงรถราและผู้คนรอบตัวเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด นักข่าวรู้สึกเหมือนมีสายตาจากมุมหนึ่งของตึกจับจ้องเขา เขาหันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่จริงๆ เพียงความว่างเปล่าและเงาที่เลือนลาง เขารีบเข้าไปในโรงแรมใกล้ๆ ล็อกประตูอย่างแน่นหนา แต่เสียงฝีเท้าที่เขาได้ยินในตลาด กลับดังขึ้นในห้องนี้ด้วย เหมือนว่ามีใครเดินเข้ามาในห้องของเขาโดยไม่ใช้ประตู นักข่าวเริ่มบันทึกด้วยกล้องมือถือ และทันใดนั้นกล้องจับภาพ เงาคล้ายคนยืนอยู่หลังเขา เขาหันกลับอย่างช้าๆ และเห็นร่างสูงโปร่ง หน้าตาเหมือนถูกลบเลือน แต่ดวงตากลับมองตรงมาที่เขา ในวินาทีนั้นเวลาเหมือนหยุดนิ่ง ความเย็นแผ่ซ่านทั้งร่าง และเสียงกระซิบที่ชัดเจนกว่าที่เคยได้ยิน คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ นักข่าวก้าวถอยหลัง แต่กล้องมือถือจับภาพทุกอย่างแบบเรียลไทม์ทันใดนั้น แสงไฟดับสนิท และความมืดครอบคลุมทุกสิ่ง เขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในเงานั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาว่างอีกครั้ง เขายืนอยู่บนถนนเปลี่ยว กล้องมือถือยังบันทึกอยู่ แต่เงาที่เขาเจอ หายไปหมด นักข่าวถอนหายใจแรง รู้ว่าประสบการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล แต่ลึกๆเขาก็รู้ว่า สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่เรื่องจบแค่นี้ นักข่าวกลับเข้าห้องพักโรงแรม มือสั่นทุกครั้งที่พยายามเปิดกล้องมือถือ ภาพวิดีโอที่เขาบันทึกทำให้ใจเขาสั่นระทึก ทุกครั้งที่หยุดดูเงาที่หายไปกลับปรากฏอยู่บนหน้าจอ เหมือนมันกำลังจ้องเขาจากอีกโลกหนึ่ง เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอ คุณคิดว่ามันจบแล้วหรือ เราไม่เคยลืมคุณ นักข่าวรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดเข้าห้อง ประตูสั่นราวกับมีแรงดึงจากด้านนอก เขาหันไป แต่ยังไม่มีใครอยู่ เพียงเงาที่เลือนรางบนกำแพง และเสียงหัวใจเต้นรัวของตัวเอง เขาตัดสินใจเปิดวิดีโอกล้องมือถืออีกครั้ง ทันใดนั้นภาพไม่ใช่แค่ตลาดอีกแล้ว แต่มีร่างแปลกๆปรากฏขึ้น เงานั้นยื่นมือมาหากล้อง ดวงตาที่ว่างเปล่า มองตรงมาที่เขา นักข่าวถอยหลังชนกำแพง ความมืดและความเงียบครอบคลุมทุกสิ่ง เขาหอบหายใจแรง แต่กล้องมือถือยังคงบันทึกทุกความเคลื่อนไหว ราวกับมีบางสิ่งต้องการให้โลกเห็น ในตอนนั้นเอง เสียงกระซิบสุดท้ายดังก้องในหัวเขา คุณเป็นผู้เผยแพร่ เราเรียกคุณแล้ว นักข่าวกรีดร้อง แต่เมื่อเขาหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ นอกจากภาพในกล้องมือถือที่ยังบันทึก เงาที่ไม่ควรมีอยู่ นักข่าวนั่งลงบนพื้นห้อง มือยังจับกล้องมือถือแน่น ความมืดรอบตัวเหมือนกดทับเขาไว้ แต่ภาพบนหน้าจอกลับชัดเจนทุกอย่าง เงาที่เขาเห็น ยังคงเคลื่อนไหวอย่างมีชีวิต จู่ๆกล้องมือถือสั่นแรง ภาพเปลี่ยนไปเป็นมุมมืดของตลาดอีกครั้ง ราวกับเขากลับไปอยู่ที่นั่นทันที เสียงฝีเท้าและกระซิบดังขึ้นรอบตัว แต่เมื่อเขาหันไปมอง ไม่มีใครอยู่จริงๆ ทันใดนั้นกล้องจับภาพเงาที่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาว่างเปล่ามองเขา แล้วเงานั้นยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ควรมีอยู่บนโลก นักข่าวรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากร่างกาย หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาพยายามกดปิดกล้อง แต่หน้าจอยังคงบันทึกต่อไป และข้อความปรากฏขึ้นบนหน้าจออีกครั้ง ตอนนี้ คุณคือส่วนหนึ่งของเราแล้ว นักข่าวกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดสนิท เมื่อแสงกลับมาอีกครั้ง เขาพบตัวเองยืนอยู่กลางตลาด แต่ตลาดนั้นว่างเปล่า ไม่มีผู้คน ไม่มีเสียง ยกเว้นกล้องมือถือที่ยังคงบันทึกภาพ เงาที่ไม่มีตัวตน หัวใจเขารู้สึกถึงความจริงอย่างหนึ่ง บางสิ่งในประเทศไทย มันเกินกว่าที่สายตาของมนุษย์จะเข้าใจ และเขาไม่เคยหลุดพ้นจากความลึกลับนั้นอีกเลย นักข่าวค่อยๆก้มลงดูมือถือ ภาพที่บันทึกไว้ ไม่เหมือนที่เขาจำได้ เงาที่ปรากฏบนหน้าจอ เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต มันยิ้มและยกมือเหมือนเรียกเขาเข้าไปใกล้ เขาพยายามวิ่ง แต่ทุกย่างก้าวเหมือนเดินผ่านน้ำ แรงต้านไม่ชัดเจน แต่หนักหน่วงทุกฝ่าเท้า เสียงฝีเท้าและกระซิบดังอยู่รอบตัว เหมือนใครบางคนตามทุกการเคลื่อนไหว จู่ๆแสงไฟสลัวขึ้นจากมุมตลาด และเขาเห็นภาพฝูงคนในชุดเก่าแก่ แต่หน้าทุกคนกลับพร่ามัว ไม่มีดวงตา พวกเขาหันหน้ามาทางเขา พร้อมกับเงาที่ไม่ควรมี นักข่าวรู้สึกขนลุกและหัวใจแทบหยุดเต้น กล้องมือถือสั่นแรงอีกครั้ง ภาพเปลี่ยนเป็น เงาเดียว ร่างสูงโปร่งที่เขาเจอครั้งแรกยืนตรงหน้า แต่ครั้งนี้มันใกล้มาก จนแทบสัมผัสได้ และเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหัวเขาอีกครั้ง คุณอยู่ที่นี่ ตลอดไป นักข่าวตะโกน แต่เสียงหายไปในความเงียบ ทันใดนั้นเงานั้นยื่นมือมาหาเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลงสนิทอีกครั้ง เมื่อแสงกลับมา นักข่าวพบว่าตัวเองยืนอยู่ บนถนนกรุงเทพ ทุกอย่างกลับมาปกติ ยกเว้นกล้องมือถือที่ยังบันทึก ภาพของตลาดว่างเปล่าและเงาที่ไม่เคยหายไป หัวใจเขารู้ดีว่า เขาไม่เคยออกจากความลึกลับนั้นจริงๆ และประเทศไทย มีบางสิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจของโลกตะวันตก เขาหายใจแรง สายตาจับจ้องกล้องมือถืออย่างไม่ละสายตา ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอ ไม่ใช่ตลาดอีกแล้ว แต่เป็นภาพของตัวเขาเอง ยืนอยู่กลางความมืด และเงาที่เขาเจอมาตลอด ยืนอยู่ด้านหลังเขา นักข่าวหมุนตัวอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เพียงเสียงลมและความเงียบที่เย็นเฉียบ เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ดึงเขาเข้าไปในกล้อง ราวกับกล้องมือถือคือประตูสู่โลกอื่น กล้องสั่นแรงอีกครั้ง และภาพเปลี่ยนเป็นวิวของยุโรป เมืองที่เขาคุ้นเคย แต่ท้องฟ้า มืดสนิท ราวกับโลกทั้งโลกถูกกลืนด้วยเงาลึกลับ ข้อความปรากฏบนหน้าจออีกครั้ง คุณพาเรามาแล้ว เราจะพาไปต่อ นักข่าวรู้สึกตัวเหมือนลอยขึ้น ทุกอย่างรอบตัวเบลอ เสียงหัวใจตัวเองดังก้องในหัว แล้วเขาก็เห็น เงาที่ไม่ใช่มนุษย์ เงานั้นยิ้มกว้างจนเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เขาพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียง ทุกอย่างหยุดนิ่ง เพียงกล้องมือถือที่บันทึกทุกความจริง และภาพสุดท้ายก่อนความมืดครอบงำเขา คือร่างของนักข่าว ยืนอยู่กลางยุโรป แต่ดวงตาของเขา ว่างเปล่า และมีเงาลึกลับอีกหนึ่งตัวอยู่ข้างหลัง นักข่าวยืนอยู่กลางถนนว่างเปล่า เสียงผู้คนและรถราในยุโรปหายไปหมด ท้องฟ้ามืดสนิท แต่มีแสงวูบวาบเหมือนฟ้าผ่าจากเงาลึกลับ เขาหันกล้องมือถือไปมอง เงานั้นค่อยๆขยับใกล้ ร่างสูงโปร่งไม่มีหน้าแต่ดวงตาว่างเปล่า จ้องเขาอย่างไม่ละสายตา หัวใจเขาเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด ลมหายใจเหน็บเย็นพัดผ่านทั้งร่าง นักข่าวรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง ทุกย่างก้าวบนถนนเหมือนจมลงไปในความมืด และภาพบนกล้องมือถือ บันทึกทุกอย่างอย่างเรียลไทม์ ทันใดนั้นเงานั้นยื่นมือมาหาเขา เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวชัดเจน คุณไม่สามารถหนีเราได้ และคุณคือสะพานระหว่างโลกทั้งสอง นักข่าวพยายามวิ่ง แต่เหมือนร่างหนักขึ้นทุกย่างก้าว กล้องมือถือสั่นแรง ภาพบนหน้าจอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เห็นตัวเขาอยู่กลางตลาดกรุงเทพอีกครั้ง และเงานั้นอยู่รอบตัวเขาทุกด้าน เขากรีดร้องเสียงหลง แต่เสียงไม่หลุดออกมา ทุกสิ่งหยุดนิ่ง แสงจากกล้องมือถือส่องลงบนเงานั้น และในวินาทีสุดท้าย นักข่าวมองเห็นใบหน้าของตัวเองบนเงานั้น ดวงตาเหมือนเขา แต่ว่างเปล่า และรอยยิ้มของเงานั้น บอกชัดว่านี่คือจุดจบ แต่ไม่ใช่การสิ้นสุดของความลึกลับ ความมืดรอบตัวเขาครอบคลุมทุกอย่าง เสียงหัวใจเขาดังก้องเป็นจังหวะไม่เป็นระเบียบ กล้องมือถือยังคงส่องภาพเงาที่เหมือนเขา และรอยยิ้มที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนั้น ยังคงจ้องมาที่เขา ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนร่างถูกดึงเข้าไปในกล้อง ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นภาพเบลอ ฝูงคนในตลาดกรุงเทพหายไปหมด เหลือเพียงตลาดว่างเปล่า และเงาที่ยืนนิ่ง นักข่าวพยายามกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงไม่หลุดออกมา เขาก้าวถอยหลัง แต่ขาเหมือนติดอยู่กับพื้น ร่างของเงาลึกลับเคลื่อนเข้ามาใกล้ และมือของมันสัมผัสกล้องมือถืออย่างช้าๆ แสงจากกล้องสว่างวาบขึ้น เขาเห็นภาพตัวเอง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ตัวเขา เป็นร่างของนักข่าวคนก่อนๆที่เคยพบเจอสิ่งนี้ ทุกดวงตาว่างเปล่า และทุกรอยยิ้ม เย็นเยียบจนขนลุก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว และคุณจะพาเราไปต่อ กล้องมือถือสั่นแรงสุดขีด แสงไฟจากหน้าจอกระพริบวูบวาบ และในวินาทีสุดท้าย นักข่าวรู้สึกว่า ตัวเขาเริ่มกลายเป็นเงาเหมือนสิ่งที่อยู่ในกล้อง โลกจริงและความมืด เริ่มผสมผสานกัน และความลึกลับกลืนกินเขาไปทั้งหมด ทุกสิ่งรอบตัวเบลอ ราวกับโลกจริงกำลังละลายรวมกับความมืด ร่างของนักข่าวเริ่มโปร่งใส และเสียงหัวใจของเขา กลายเป็นเพียงกระซิบแผ่วเบา กล้องมือถือส่องภาพของเขา แต่ภาพนั้นกลับดูเหมือนเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว เงาลึกลับยิ้มกว้าง และค่อยๆก้าวเข้าหาเขา นักข่าวรู้สึกเหมือนร่างถูกดึงเข้าไปในหน้าจอ ทุกย่างก้าวของเงากำลังกลืนกินตัวเขาเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ทันใดนั้น เสียงหัวใจเขาหยุดเต้น และร่างของเขาหายไปจากโลกแห่งความจริง เหลือเพียงกล้องมือถือที่ยังเปิดอยู่ ภาพบนหน้าจอ นักข่าวยืนอยู่กลางตลาดกรุงเทพ แต่ดวงตาว่างเปล่า และเงาลึกลับยืนอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มที่ไม่ควรมีอยู่ ยังคงจ้องมาที่กล้อง ข้อความปรากฏบนหน้าจอสุดท้าย คุณคือสะพาน ระหว่างโลกของเราและโลกของคุณ และไม่มีทางกลับอีกแล้ว เสียงลมหายใจในความมืด กลายเป็นความเงียบที่เย็นเฉียบ และประเทศไทยยังคงเก็บความลึกลับนั้นไว้ รอผู้ที่กล้าเข้ามา เหมือนนักข่าวคนนี้ กล้องมือถือยังคงส่องภาพตลาดกรุงเทพ แต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงความว่างเปล่าและเงาลึกลับที่ยังยืนอยู่ แสงนีออนสะท้อนบนพื้นน้ำคลองทำให้เงานั้นดูยาวขึ้น เหมือนกำลังทอดตัวไปไกลไม่สิ้นสุด ทันใดนั้นกล้องมือถือสั่นแรงอีกครั้ง ภาพเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เห็นตัวนักข่าวยืนอยู่กลางยุโรป แต่ดวงตาว่างเปล่า และรอยยิ้มของเงานั้นครอบงำเขาเต็มตัว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณคิดว่าคุณเป็นผู้สังเกต แต่คุณคือส่วนหนึ่งของเรา ผู้คนที่เดินผ่านในวิดีโอหยุดเคลื่อนไหว ราวกับถูกแช่แข็งในเวลา และร่างของนักข่าวเริ่มเคลื่อนไหวแบบไม่ใช่มนุษย์ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเงียบและความลึกลับ ในที่สุดกล้องมือถือหันไปจับภาพอีกด้านหนึ่ง เห็นตลาดกรุงเทพ แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยเงา ผู้คนที่เขาเคยเจอเป็นเพียงเงาของอดีต และนักข่าวยืนอยู่ตรงกลาง กลายเป็นสะพานเชื่อมโลกสองใบ ดวงตาว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือก บอกชัดเจนว่าเขาจะไม่กลับมาอีกครั้ง กล้องมือถือยังคงบันทึกภาพตลาดกรุงเทพสลับกับยุโรปอย่างรวดเร็ว แต่ทุกภาพเต็มไปด้วยเงาลึกลับ ราวกับโลกทั้งสองใบถูกรวมเข้าด้วยกัน นักข่าวยืนอยู่ตรงกลาง ดวงตาว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือกยังคงปรากฏ ทันใดนั้น กล้องมือถือจับภาพสิ่งที่ไม่ควรเห็น เงานั้นก้าวออกจากหน้าจอ เหมือนจะเข้ามาอยู่ในโลกจริง นักข่าวก้าวเข้ามาใกล้กล้อง แต่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ทุกการเคลื่อนไหวของเขา เหมือนถูกควบคุมโดยความมืด เสียงกระซิบดังก้องรอบตัว ตอนนี้ คุณคือสะพานระหว่างโลกทั้งสองแล้ว ไม่มีทางกลับ และเราจะรอคุณอยู่ ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง สายลมเสียงรถรา ทุกสิ่งหายไป เหลือเพียงกล้องมือถือที่ส่องภาพเขาอยู่ และภาพสุดท้าย นักข่าวยืนอยู่กลางยุโรปแต่เงาลึกลับอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มเย็นเยือก และดวงตาว่างเปล่า บอกชัดเจนว่า เขาไม่เคยกลับสู่โลกเดิมอีกครั้ง ประเทศไทย ยังคงเก็บความลึกลับนั้นไว้ รอผู้ที่กล้าเข้ามา เหมือนนักข่าวคนนี้ โลกสองใบ และสะพานที่เชื่อมระหว่างความจริงกับความมืด อยู่ตรงหน้าใครก็ตามที่พร้อมจะเผชิญ กล้องมือถือยังคงส่องภาพนักข่าว ร่างของเขาเริ่มโปร่งใส เหมือนถูกดูดเข้าไปในแสงและเงา ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด แต่ในหัวใจของเขา เต็มไปด้วยเสียงกระซิบและหัวใจเต้นแรง ทันใดนั้น เงาลึกลับขยับเข้ามาใกล้ รอยยิ้มเย็นเยือก และดวงตาว่างเปล่า จ้องมาที่เขาไม่ละสายตา นักข่าวพยายามขยับหนี แต่ร่างเหมือนถูกตรึงไว้ ทุกความพยายามของเขา ถูกกลืนหายไปในความมืด แสงจากกล้องสว่างวูบ และภาพบนหน้าจอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เห็นตัวเขา ยืนอยู่กลางยุโรป แต่รอบตัวเต็มไปด้วยเงาที่เหมือนเขาอีกหลายร่าง ทุกดวงตาว่างเปล่า ทุกรอยยิ้มเย็นเยือก เหมือนกำลังรอคำสั่งจากเงาลึกลับตัวแรก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณเป็นสะพาน และเราจะใช้คุณพาเราไปต่อ ในวินาทีนั้น นักข่าวรู้สึกตัวเหมือนถูกแยกเป็นชิ้นๆ ทุกความรู้สึกความทรงจำถูกดูดเข้าไปในกล้องมือถือ และในที่สุด เขาหายไปจากโลกจริง เหลือเพียงกล้องมือถือที่ยังเปิดบันทึกภาพของเขา และตลาดกรุงเทพ ยังคงว่างเปล่าเงียบสงัด แต่รอยยิ้มเย็นเยือกของนักข่าว ยังคงจ้องกล้อง บอกชัดเจนว่า เขาไม่เคยจากไปไหนจริงๆ ประเทศไทย และโลกทั้งสอง ยังคงรอผู้ที่กล้าเข้ามา เพื่อค้นพบความลึกลับที่ไม่อาจอธิบาย ตลาดกรุงเทพกลับมาเงียบสงัด แต่กล้องมือถือยังคงส่องภาพ ภาพของนักข่าวที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ร่างของเขาโปร่งใส แต่ดวงตาว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือก ยังคงปรากฏ ทันใดนั้น เงาลึกลับตัวแรกที่เขาเจอ ปรากฏอยู่ข้างกล้องมือถือ เหมือนกำลังสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของโลกจริง เสียงกระซิบดังก้องในหัว สะพานถูกสร้างแล้ว และคุณคือผู้รักษา รอบตัวนักข่าว ปรากฏเงาของเขาอีกหลายร่าง ทุกตัวเหมือนเขา แต่ดวงตาว่างเปล่าและรอยยิ้มเย็นเยือก พวกมันไม่ขยับ แต่ทุกสายตาจับจ้องกล้อง เหมือนกำลังบอกกับโลกว่า นี่คือความลึกลับที่ไม่มีใครหลุดพ้นได้ กล้องมือถือสั่นแรง ภาพเปลี่ยนไปเป็นยุโรป และเห็นนักข่าวยืนอยู่ตรงกลางเมืองอีกครั้ง รอบตัวเต็มไปด้วยเงา ทุกคนในเมืองเหมือนหยุดนิ่ง และเสียงกระซิบสุดท้าย ดังชัดเจน นี่คือจุดสิ้นสุด แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความลึกลับ นักข่าวยิ้ม หรือเงาที่เขาเคยเป็นยิ้ม แต่ไม่มีใครสามารถรู้ได้อีกแล้ว เพราะเขากลายเป็นสะพานเชื่อมโลกสองใบ และความลึกลับของประเทศไทย ยังคงรอผู้กล้าเข้ามา กล้องมือถือส่องภาพนักข่าวอย่างต่อเนื่อง ร่างของเขาโปร่งใส ดวงตาว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือกยังคงปรากฏ เขาไม่สามารถขยับตัวเองได้ เหมือนถูกแรงบางอย่างควบคุมจากโลกที่เราไม่เข้าใจ ทันใดนั้น เงาลึกลับปรากฏรอบตัวเขา ไม่ใช่เพียงตัวเดียว แต่เป็นหลายเงาที่เหมือนเขา พวกมันยืนอยู่รอบๆ เหมือนรอคำสั่งจากเงาตัวแรก เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนในหัวเขา ตอนนี้ คุณคือผู้รักษาสะพานระหว่างโลกทั้งสอง และไม่มีทางกลับ นักข่าวพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่หลุดออกมา ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง สายลมเสียงรถราทุกสิ่งหายไป เหลือเพียงแสงจากกล้องมือถือ และภาพของเขาที่กำลังกลายเป็นเงาเต็มตัว สุดท้าย ร่างนักข่าวหายไปจากโลกจริง แต่กล้องมือถือยังคงบันทึกภาพของเขา รอยยิ้มเย็นเยือก ดวงตาว่างเปล่า บอกชัดเจนว่าเขาจะไม่กลับมาสู่โลกเดิมอีกครั้ง ประเทศไทย และความลึกลับของมัน ยังคงรอผู้กล้าที่จะเข้ามา เพื่อเผชิญกับโลกที่เกินความเข้าใจ และสะพานที่เชื่อมโลกสองใบ จะรอทุกคนที่กล้าพอ นักข่าวหายไปจากโลกจริง แต่กล้องมือถือยังคงส่องภาพของเขาอยู่ รอยยิ้มเย็นเยือกดวงตาว่างเปล่า สะพานระหว่างโลกสองใบถูกสร้างขึ้นเรียบร้อยแล้ว แม้ตลาดกรุงเทพกลับมาคึกคักเหมือนเดิม แต่บางสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล ใครเดินผ่านตลาดในยามค่ำอาจรู้สึกถึงสายตาที่คอยจ้อง และเงาลึกลับ รอคอยผู้กล้าที่จะเข้ามา นักข่าวกลายเป็นตำนาน เรื่องราวของเขากลายเป็นข่าวลือในวงการสื่อ และกล้องมือถือที่บันทึกทุกอย่าง ยังคงเตือนโลกให้รู้ว่า ความลึกลับของประเทศไทย ไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจง่ายๆ ผู้ที่ได้ยินเรื่องนี้ หรือได้เห็นภาพจากกล้อง จะรู้สึกขนลุกทุกครั้งเมื่อคิดถึง ว่ามีโลกอีกใบที่รอเราอยู่ และบางครั้ง สะพานระหว่างความจริงกับความลึกลับนั้น อาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด ประเทศไทยยังคงเก็บความลึกลับนั้นไว้ รอผู้ที่กล้าเข้ามา เพื่อค้นพบสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์